ความโดดเด่นของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูกันช่วงนี้นะ ขอดูพลังงานความโดดเด่นของคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห จะติดคนวันจันทร์แม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้คุณตึงมากเลยนะ คือ ชัดเจนในตัวเองมากๆ คุณกล้าเลือก คุณเหมือนจะ get feel คำว่าชีวิตมันคือการเลือก ชีวิตมันคือการมีเหตุผลให้กับตัวเอง คุณมีวิธีคิดที่ถูกต้องให้กับตัวเอง คุณอยู่ในจุดที่ถูกต้อง จะติดแม่หมออ่านเป็นพลังงานความโดดเด่น สถานการณ์จะติดเนี่ยจะหมายถึงว่าการต้องคิดต้องตัดสินใจ หรืออยู่กับงานเอกสารงานสัญญา งานที่ต้องใช้ความเป๊ะ งานที่ต้องใช้ความคิดที่ชัดเจนตรงไปตรงมา จะติดก็แบบหน้าพริ้มเลยแปลว่าอะไร ถ้าทำเอกสารสัญญา กู้ยืมเงินมีเกณฑ์ผ่าน หรือถ้ามี คดีความ หรือมีข้อกำหนดข้อตกลงอะไร มีการเซ็นเอกสารสัญญา มีเกณฑ์สมหวัง โอเคไหม แต่ว่าสิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นไพ่จะติดบอกว่าคนวันจันทร์ คุณมีวิธีคิดที่เหมาะสมกับตัวเอง คุณเหมือนวางตัวเองไปอยู่ในจุดที่ถูกต้อง มีเหตุผลให้กับตัวเอง มีวิธีคิดที่ถูกต้อง เก็ตเลยว่าเนี่ย ถ้าเราจะเลือกชีวิต เราต้องโฟกัส เราต้องมีเป้าหมาย เราต้องมีความจริงจัง เราต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ คุณอยู่ในจุดที่มันดีนะ ตอนนี้จะติดขึ้นมาถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้วนะคะ มา ความโดดเด่นของคนวันจันทร์ช่วงนี้ค่ะ ได้5ถ้วยคล้ายๆคนวันอาทิตย์ แต่ได้5ถ้วยใบที่2 แปลว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่คนวันจันทร์ เคยรู้สึกเฟลอะรู้สึกไม่สมหวัง คนวันจันทร์กลับได้สรุปบทเรียนว่า รู้แล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นโอ้ยรู้แล้วว่าวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจผิด รู้แล้วว่าวันนั้นทำไมถึงพลาด รู้แล้วว่าวันนั้นทำไมถึงล้มเหลว คุณกลับไม่ได้ทุกข์ใจกับเรื่องที่ผิดหวัง แต่คุณกลับขอบคุณเรื่องที่ผิดหวัง คนวันจันทร์ทำให้คุณรู้สึกตื่นรู้อ่ะ คนวันจันทร์มีเกณฑ์ตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้ในมุมที่บอกว่าทุกอย่างมันไม่บังเอิญแน่ๆ สิ่งที่ฉันเจอสิ่งนั้นมา สิ่งที่ฉันผิดหวังเรื่องนี้มา สิ่งที่ฉัน เจอมา มันทำให้ฉันมาอยู่จุดนี้ไง จุดที่อยู่ปัจจุบันของฉันคือจุดที่มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ย้อนกลับไปมองเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ ในอดีต แล้วกำลังจะทบทวนว่าฉันต้องแก้ไขตัวเองในปัจจุบันอย่างไร ซึ่งมันเป็นพลังงานของคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเอง 2 เรื่องนะคะ 1 บางคน get feel ละ เข้าใจแล้วว่ารู้แล้วว่าผิดพลาดอะไรมา แล้วยอมรับความผิดพลาดนั้นได้ รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ รู้แล้วว่าสิ่งที่ผิดหวังเสียใจไม่ใช่เคราะห์กรรม แต่เป็นเรื่องราวดีๆ อีกกรณีหนึ่ง อีก step หนึ่งคือรู้แล้ว ว่าถ้าในอนาคตฉันจะเปลี่ยนความผิดหวังเสียใจ ฉันจะต้องเปลี่ยนจากวิธีคิด ความเข้าใจใหม่ การเลือกใหม่ของฉัน มันสอดคล้องกันมาก เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์จะเป็นเรื่องของ อารมณ์ เหตุผล ตรรกะ วิธีคิด แล้วก็การตื่นรู้นะคะขออีกใบหนึ่งเนาะ สำหรับคนวันจันทร์ ข่าวดีมาก อุ๊ย ออกมาคล้ายๆคนวันอาทิตย์จริงๆนะคะ แต่เป็นเด็กถือถ้วย คนวันจันทร์จึงมีโอกาสที่ตอนนี้จะมีความสุขขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยคนวันจันทร์อาจจะเป็นคนที่จะท้ออะคุยนะคะ support อารมณ์ดี ช่วยเหลือผู้คน รับฟังผู้คน ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเวลาใครมาขอคำแนะนำ ไม่กล้าที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอตัวมาอยู่เงียบๆของตัวเอง แต่ตอนนี้คนวันจันทร์กลับรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงของคุณอ่ะ มันไม่ใช่การที่คุณจะทำให้ทุกคนพอใจ แต่ความสุขของคุณอาจจะเป็นเรื่องเล็กมากๆ หลายๆคนอาจจะมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะเนี่ย เด็กถือถ้วยอ่ะ หรือมาอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ หัวใจคุณบริสุทธิ์ขึ้นเยอะ คำว่าบริสุทธิ์คือไม่ได้บอกว่าเมื่อก่อนคุณไม่ดีนะ คือคุณรับรู้ความรู้สึก หรือแม้แต่เพียงลมพัดผ่าน ก็มีความรู้สึก ที่มีความสุข แม้แต่ฉันทำอาหารกินเอง แม้แต่วันนี้ฉันตื่นมาชงกาแฟกิน คุณก็มีความสุขอ่ะ ปกติคนวันจันทร์เป็นคนที่มีพลังงานของความมี energy กระฉับกระเฉงกระตือรือร้น เป็นพลังงานที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานที่คนเข้าหาเยอะ แต่คนวัน จันทร์กลับรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มีความสุขไปมากกว่าการได้ทำในสิ่งเล็กๆที่ชอบ นะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์ enjoy นะคะ อาจจะกินอาหารอร่อยขึ้น มีความสุขดูหนังฟังเพลง ผ่อนคลายชีวิต ไม่ตรึงไม่เครียดนะคะ ถึงแม้หมอจะพูดว่าใบที่หนึ่งของคุณน่ะจริงจัง แต่คำว่าจริงจังคือความจริง รู้ว่าความจริงคือไม่ต้องรีบร้อนที่จะทำอะไรให้สำเร็จมาก ไม่ต้องเป๊ะตลอดเวลา ไม่ต้องทำให้ทุกคนถูกใจตลอดเวลา ไม่ต้องทำตามอีโก้ตัวเองที่มันจะต้องแบบชัดเจนตลอดเวลา ทำอะไรก็ได้ที่มัน ไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดศีลธรรม ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่มันเป็นความสุขอะ คุณเจอความสุขที่แท้จริงของตัวเอง คุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตคนวันจันทร์ แม่หมอพูดเลย แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะไพ่7ดาบ ไอ้ไพ่7ไม้เท้าแปลว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรเทคและคุ้มครองคุณ ทำให้พลังงานลบๆ สิ่งไม่ดี ไม่เข้ามาหาคุณ และทำให้คุณมีเวลาได้เยียวยาตัวเอง มีเวลาได้สร้างสิ่งที่ตัวเองชอบ สร้างธุรกิจ สร้างการงาน สร้างแพลตฟอร์ม สร้างวินัยให้กับชีวิต มันมีคำกล่าวหนึ่งที่มันแวบเข้ามาค่ะ การรักตัวเองที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การที่พาตัวเองไปเข้าสปาดูหนังฟังเพลงนะแต่มันคือการที่เรามีวินัยกับชีวิต เรามีสัจจะกับตัวเองว่าเราจะทำสิ่งนี้ เราจะแก้ปัญหาสิ่งนี้ เรายอมรับตัวเองด้านนี้ได้ แล้วเราจะทำให้มันดีขึ้น เนี่ยคุณกำลังรักตัวเองถูกจุด พอคุณรักตัวเองถูกจุด คุณก็จะมีภูมิคุ้มกัน เลือกคบคนเป็น พลังงานตอนนี้ดีมากนะคะ แล้วก็มีเวลาได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาจักระทั้ง 7 พัฒนา mindset พัฒนาวิธีคิด แก้ไขปัญหาชีวิตได้อย่างถูกจุด มันเป็นจังหวะที่คุณมีเวลาและมีสมาธิโฟกัส และมีพื้นที่ส่วนตัวที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ คนวันจันทร์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจที่อยากจะแก้ไขปัญหา ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงาน ตัดสินใจที่จะ เซ็นเอกสารสัญญา ตัดสินใจที่จะเลือกทำอะไรก็แล้วแต่ จังหวะนี้ดีมาก เป็นจังหวะที่ทำให้คุณได้ลงมือทำแบบสม่ำเสมอ เหมือนคำว่าระเบิดจากข้างในอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ฉันต้องการทำมันจริงๆ คุณจะทำมันสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามาก่อกวนอะไรก็แล้วแต่ คุณจะยิ่งทำมันสำเร็จ คุณจะมีวินัยทำมันสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณตั้งใจอะไรไว้ก็แล้วแต่คนวันจันทร์ นี่คือ divine timing ค่ะ นี่คือเวลาที่ใช่ที่สุดที่คุณจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาและต่อยอดชีวิตของคุณ